เก่งมากค่ะ เขามีโครงกระดูกโครงกระดูกนี้ เป็นชิ้นเดียวหรือหลายชิ้นคะ หลายชิ้นต่อต่อกันอยู่ในอะไรเอ่ย ในอะไรเอ่ยในนิ้วมือเราในเนื้อถูกต้องนะคะส่วนอันนี้ไม่มีกระดูกจับได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นะคะโอ้ไม่ได้นั่นแหละมันเปรียบกับมือที่ไม่มีกระดูกไงลูกอ่ะวันนี้คุณ ทำแบบจำลอง มือสองข้างมืออันหนึ่งที่มีกระดูกมือข้างหนึ่งไม่มีกระดูกคุณครูมีอุปกรณ์ให้ ก็คือทรายนักเรียนว่าทรายน่าจะหมายถึงอะไรจะแทนอะไร เนื้อ ไหนลูกไหนไหนอันนี้น่าจะแทนอะไรเอ่ย มือของเราอ่า อันนี้น่าจะแทนอะไรได้ ให้นักเรียนลงมือทำ มือจำลองนะคะ กรอกทรายลงไปในถุงมือยางเลยค่ะแต่ละกลุ่มลงมือทำเลยค่ะ อย่าให้ทรายหกนะระวังอย่าให้ทรายหก ช่วยกันค่ะ มีแก้วอยู่ลูก มีแก้วอยู่ ตักทรายใส่ในถุงมือใส่มือทำได้ทำมือที่ไม่มีกระดูกก่อน ค่อยๆทำ นักเรียนเพื่อไม่ให้ทรายหกห้ามเอามือออกจากอะไรออกจากกระบะนะคะ ออกจากกระบะห้ามนะ อ่ะลงมือกรอกทรายเข้าไปนั่นแหละค่ะ ช่วยกันกรอกเออ
ต่อไปตานี้นะรีบเดินมาฝั่งนี้
ระวังนะคะอย่าให้ทรายหกนะเอาเอา อ้าว สังเกตด้วยนะถ้าสมมุติว่านักเรียนไม่ช่วยกันเนี่ย หลอดมันหลอดกับไม้ลูกชิ้นมันแข็งนะ อ่าทำยังไงก็ได้ให้มันแทนกระดูก ทำยังไงก็ได้ ให้หลอดมันแทนกระดูก ทำยังไงก็ได้ ได้แล้วผูกไว้ลูกอันที่ไม่มีกระดูกนะทำอันที่มีกระดูกค่ะ ลงมือ ผูกหนังยางไว้เอออย่าเอาอ่ะ
เอาไว้แบบ
อ่ะ ใช้ใช้หลอดกับไม้ลูกชิ้นแทนอะไรทำเลยค่อยๆทำ เออ ค่อยๆทำ
สอดไปในนี้
เออใช่กลุ่มนี้เขาบอกว่าดันด้วย ใครที่ทำมือจำลองแล้ว บันทึกผลการทดลองลงไปเลยค่ะ ให้นักเรียนวาด มือ ด้านที่ไม่มีอะไรเอ่ย กระดูกและอีกฝั่งหนึ่งมีมือที่มีอะไรคะมีกระดูก นะและนักเรียนก็เขียนไปด้วยว่าอุปกรณ์ที่นักเรียนใช้น่ะมีอะไรบ้าง นักเรียนดูสิคะมืออันนี้ กับมือที่ไม่มีไม้เสียบลูกชิ้นกับอะไรเอ่ยกับมือที่มีไม้กับมีหลอดแตกต่างกันหรือเหมือนกัน
แตกต่าง
แตกต่างกันกันเอ่ย
แตกต่าง
แตกต่างอย่างไร แตกต่างอย่างไรอ่ะยกมือยกมือยกมือ
จับปากกาไม่ได้
อันไหนจับปากกาไม่ได้ลูก
อันนี้
อ่าอันนี้ไม่มีอะไรคะ
ไม่มีกระดูก
ไม่มีหลอดใช่ไหมอ่าไม่มีหลอด
ไม่มีไม้เสียบลูกชิ้นด้วย
ใช่ค่ะส่วนอันนี้จับปากกาได้เพราะอะไร
เพราะว่ามีไม้เสียบลูกชิ้นกับหลอด
กับหลอดใช่ไหมเพราะฉะนั้นไม้เสียบลูกชิ้นกับหลอดนี่น่าจะเป็นอะไร
น่าจะเป็นกระดูก
กระดูกส่วนอันนี้ไม่มีก็จะจับก็จะจับคือจับอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมอ่าเนี่ย
ไม่มีกระดูก ใช่
การทดลองนี้ก็คือเขาให้รู้จักความแตกต่างของมือที่ไม่มีอะไรคะกระดูกเอ่อกับมือที่มีกระดูกเพราะฉะนั้นกระดูกจะทำหน้าที่เป็น
ไม่มี ความที่มี เป็น
อะไรนะ โครงอะไร
โครงสร้าง